มีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งครับเรื่องสำคัญเลยครับพี่น้องครับ เรื่องของการขอ พระราชทานอภัยโทษครั้งที่2จากครอบครัว ชินวัตร จากครอบครัวชินวัตรครับ ได้ทำหนังสือเรื่องนี้ ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วครับ แต่ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ทำเนียบเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม ยังไม่ส่ง ขึ้นไปตามขั้นตอน เอาจดหมายเอาหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษนี้กลับมาที่กระทรวง ยุติธรรม รัฐมนตรีคนใหม่ พิจารณาและมีการตั้งกรรมการสอบสวนตั้งกรรมการพิจารณาไม่ใช่สอบสวน พิจารณาว่าสมควร อะไรยังไงหรือไม่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พวกเราคนเสื้อแดงต้องลุ้นกันครับ ว่าถ้า ไม่สมควรถ้ายับยั้ง ไม่ให้มีการ อภัยโทษไม่ส่งขึ้นไป เหมือนกับการไม่ยุบสภา ที่คุณภูมิธรรมขอไปเนี่ย คงจะเป็นเรื่องที่ เหมือนกับพวกเราก็เก็บแต้มสะสม การถูกกลั่นแกล้ง การถูกเล่นงานจาก ฝ่ายอำมาตย์อนุรักษ์นิยมเพิ่มเติมหรือไม่ครับ เรื่องนี้พี่น้องเสื้อแดงก็ต้องติดตามกัน นี่คือสิ่งที่พวกเรากำลังรอ ฟังข้อมูลอย่างใจจดใจจ่อครับ รอติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็ตาม นี่คือประเทศของพวกเรา ใครจะทำอะไรตามอำเภอใจก็คงเป็นเรื่องที่ต้องคิดให้หนักครับ เพราะท่านทักษิณนั้นเป็น อดีตนายกที่ทำประโยชน์มากมายต่อชาติบ้านเมือง สำหรับพวกเราและท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นรัฐบุรุษ พี่น้องผู้แสดงต้องติดตามกันต่อไปครับ